สวัสดีครับ มาพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนจาก MLP my little pony ชื่อว่า Sugarcoat นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะวาดเป็นครึ่งตัวนะครับ เพราะว่าน้องจะได้เห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับ ถ้าวาดเต็มตัวมันจะเห็นหน้าเล็กตัวเล็กนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดให้หัวเป็นวงกลมก่อน แล้วเราค่อยมาเติม รายละเอียดอื่นนะครับ เราก็จะวาดให้หน้าแหลมๆหน่อย คราวนี้เราก็จะเติมหูลงไปก่อน แบ่งครึ่งหน้า การ์ตูนเรื่องนี้จะ ตาโตๆนะครับ แล้วก็ จมูกกับปากจะอยู่ต่ำๆ แล้วก็จะตาโตๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ไปเลย คราวนี้ก็จะเป็นคิ้ว คร่าวๆก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าผากนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนที่เป็นทรงผมนะครับ อันนี้เป็นหน้าผากนะครับ ทรงผมเราก็จะวาดเป็น โค้งขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยมาแบ่งรายละเอียดนะครับ ถ้าเราวาด ไปทีละส่วนทีละส่วนเราจะหลงกับรายละเอียดนะครับ เรา ทำโค้งๆแล้วเราค่อยมาแบ่ง แล้วตรง เราก็จะได้ส่วนที่มัดผม แล้วก็ ไปด้านหลัง ตกกล้องไม่เอ่ย ไม่ตก แล้วก็มี เป็น จอนผมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเป็นผมที่ยาวออกไปด้านข้าง ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดกันอีกที ผมนี่ก็ยาวออกไปนะครับ แล้วก็คอเล็กๆยาวๆ เสื้อเป็นยังไงเนาะตัวนี้ เดี๋ยวขอหารูปดูก่อนนะครับ ตัวนี้มีรูปค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับ เอาไหล่ต่ำลงมาหน่อย ตัวจะเป็นตัวแบบ เป็นแท่งเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะวาดให้กอดอกนะครับ เพราะว่าตัวอย่าง ที่เห็นส่วนใหญ่ก็กอดอก แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวที่แบบว่า มีคนเอามาวาดนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ถูกหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นมือนะครับ มือกอดอกเราก็จะใช้วิธีวาด มือข้างนี้ก่อนนะครับ ข้างที่อยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะวาด แขนอีกข้างหนึ่งทับไปข้างล่างแล้วมีมือโผล่ออกมานะครับ มือโผล่ออกมา จับแขนอีกข้างหนึ่ง ส่วน อย่างลบสกปรกมาก ส่วนมือข้างนี้เราจะ ให้ หายเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือที่กอดอก คราวนี้เสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบ แหลมๆลงมา เสื้อชุดเครื่องแบบนักเรียนของโรงเรียน ประมาณนั้นนะครับ ก็จะสุดแค่เสื้อนะครับ ไม่วาดต่อก็เป็นกระโปรงนะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์ของโรงเรียน มี โบติดที่คอ ก็ไม่รู้ถูกต้องไหม ตาก็จะเป็น ขอบตาบนนะครับ มี ขนตาชี้ไปนิดนึง ตาจะออกเศร้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตาโตๆ ส่วนของตาดำนะครับจะโตๆ คิ้วเอาคิ้วสูงหน่อย เดี๋ยวเราจะวาดแว่นด้วย เส้นนี้เป็นเส้นที่ผิดนะครับ เดี๋ยวลบดีกว่า เดี๋ยวจะงง จริงๆไม่ค่อยอยากลบครับ เพราะว่าเดี๋ยวสกปรก ต่อมาพอเราร่างเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะ วาดแว่นตาใส่ลงไปนะครับ อันดับแรกเลยก็ ขีดเส้นตรงกลางตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้เรียกอะไรไม่รู้ไอ้ตรงกลางของแว่นนะครับ ให้ อยู่เส้นเดียวกับจมูก แล้วก็ ตัวนี้มันจะอยู่ วางบนจมูกเลย งั้นจมูกก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มี เป็น ไม่รู้เขาเรียกอะไรครับของแว่น เสร็จแล้วก็ ยาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแว่นตา แว่นตาก็จะอยู่ต่ำๆ เนี่ยครับ มันซับซ้อนตรงนี้ถ้าเกิดไม่ร่างดินสอก่อนจะทำให้วาดยากนะครับ ไปเจอบางคนแบบคอมเมนต์ว่า ไม่ชอบร่างก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ถ้าคิดว่าแม่นกว่าการร่างมันก็ เป็นไปได้ยากครับ นอกจากจะฝึกวาดรูปนั้นมาจนชินแล้ว นี่ก็จะเป็น ปลอยผมที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่เป็นปาก คราวนี้เรามาดูส่วนของผมนะครับ พอน้องคนที่ให้วาดบอกว่า วาดผมยากเหลือเกิน นี้ผมเราวาดเป็น คล้ายๆใบไม้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ค่อยมาใส่รายละเอียดเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะ บิดๆนิดนึง แล้วก็มาเนี่ยครับ มันจะบิดออกมาแล้วก็ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีเป็นลวดลายนิดๆหน่อยๆ เสร็จแล้วก็ จะเป็นผมที่บิดออกมานะครับ แล้วก็จะเป็น งองอปัดออกไป แขนเสื้อก็จะเป็นลายๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลงหมึกกันนะครับ ลองใช้ พวกปากกาพวกนี้ลงหมึกดูนะ เส้นเล็กมาก เอาเป็นว่า เอาอันเดิมดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปหาปากกาแบบ ใหม่ๆมานะครับ ให้เหมาะกับการวาดการ์ตูนที่ ความละเอียดสูง นะครับ ทรงผม คือถ้าเราร่างด้วยดินสอไปแล้ว เรา ไปเริ่มตัดเส้นตรงไหนมันก็จะไม่ยากนะครับ มันทำให้เรา วาดได้ง่ายขึ้น พอดีตัวนี้ก็เพิ่งรู้จักนะครับ แล้วก็ เพิ่งวาดเป็นครั้งแรก อาจจะมีการจัดระเบียบ วาดอะไรก่อนหลังที่ ค่อนข้างสับสน คิ้ว คิ้ว โครงหน้า คอ โบติดที่คอ คอเสื้อนะครับ เสื้อนะครับ เดี๋ยวตรงมือเราจะใช้ ปากกาอันเล็กๆมาตัดเส้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะวาดนิ้วด้วย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเครื่องแบบของโรงเรียนนะครับ ปาก สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียด ส่วนที่เป็นมือ ตรงนี้อาจจะวาดไม่ยากเพราะว่ามัน เข้าไปข้างในนะครับ แต่ตรงนี้เราอาจจะต้องมาวาด เป็นนิ้วๆนะครับ คราวนี้ก็ต้องมาเก็บรายละเอียด ให้เส้นขอบๆหนาๆหน่อยนะครับ จะได้กลมกลืนกับ ตัวปากกาเส้นใหญ่ แต่ หมึกมันซึมมากเลย ต่อไปก็วาดตานะครับ คงต้องเปลี่ยนปากกา โอ้ ลืม ต้องวาดแว่นก่อนนะครับ เพราะว่าแว่นเป็นแว่นที่แบบมีความหนานะครับ ไม่ใช่เส้นเส้นเดียว เนี่ยครับ ตรงนี้ที่ขีดเส้นตาเกินมาเป็นเส้นที่ผิดนะครับ แล้วลงปากกาไปแล้วด้วย เอาคืนยากมาก ไม่ใช่เอาคืนยากสิ เอาคืนไม่ได้เลยนะครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ยากมากถ้าเกิดเราลงปากกาแล้วเราวาดผิดนะครับ ต่อไปก็ตาดำนะครับ ตาดำอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่า Sugarcoat นะครับ จาก Little Pony ก็ลองหัดวาดตามดูนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ